ครับทุกคน ใช่ ผมเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าผมได้อัดไว้หรือเปล่า ผมก็เลยปิดกล้อง แล้วก็เปิดกล้องใหม่อีกครั้ง แล้วกูก็ลืมเรื่องที่กูจะพูดไอ้เหี้ย กูจะพูดอะไร อ๋อ ใช่ อ่า ใช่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  ผมจำได้แล้วว่าผมจะพูดเรื่องอะไร <laughs> ใช่ ผมช่วงหลังๆผมได้แบบว่า ได้ไปคุย คือจริงๆก็ไม่ใช่ช่วงหลังๆ คือกูหมายถึงว่า ผมเป็นคน ผมเป็นคนที่แบบถามอะไรโง่ๆอยู่แล้ว แล้วผมก็ชอบไปถามอะไรโง่ๆกับคนที่อายุเจ็ดสิบปี หรือถามอะไรโง่ๆกับคนที่อายุยี่สิบห้าปี ผมถามเขาว่า อะไรที่จะอยากแนะนำอะไรให้เด็กที่อายุสิบห้าปี เขาตอบว่า มึงจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ ทำสิ่งโง่ๆไป ใช่ ผมก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ เพราะผมรู้สึกว่ามันโง่ดี ใช่ <laughs> ขอบคุณครับผม